หนูสังเกตอย่างนี้หนูต้องสังเกต ปรากฏว่าเป็นไง ทำไปแล้วเอาอะไรคูณเนี่ย
สี่ สี่คูณเก้า
ถ้าเอาสี่คูณจะทำอะไร จะทำหน้า x หรือหน้า y
หน้า x
ได้ทั้งคู่เลยเนี่ย เห็นไหม
คู่ค่ะ
ได้ทั้งคู่ เอาสี่นี่เป็นสิบสองอันนี้ก็เป็นแปดเท่ากันหมดเลยลบกันเหลืออะไรเนี่ย เหลือ
ไม่เหลือ
เหลืออะไร พอได้เท่ากันปุ๊บเนี่ย จำได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย เอาสมการที่สามคูณด้วยเลขอะไร สี่จะได้สิบสอง y ลบ แปด x เท่ากับ สี่สิบเห็นไหมเนี่ยสี่สิบแล้ว เปลี่ยนสาม ได้สี่ เอาสอง มาเขียนเท่ากันเป๊ะเลย ลบกันเหลืออะไรเหลือศูนย์เท่ากับอะไร ตัวเลขแสดงว่าข้อนี้เป็นไง ศูนย์เท่ากับตัวเลข
เอมาก ขนาดขนาดปาก ขนาด
ศูนย์เท่ากับตัวเลข ต้นชั่วโมงศูนย์เท่ากับตัวเลข
ใช่เลย
ฮะ
เกิดมาอย่างเงี้ย
ศูนย์เท่ากับตัวเลขแสดงว่าอะไร แสดงว่า แสดงว่า คำตอบเป็นไง
ขนานกัน ทับกัน
แม้สับสนแล้วเนี่ยสับสนแล้วเนี่ย สับสนแล้วยังไงจะไม่สับสน ศูนย์ตัวเลขแสดงว่าเป็นไง หาอะไร หาคำตอบเป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ถ้า คือสมการเดียวกันนะหนูดูนะดูนะ สมการเดียวกันน่ะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอ่ะ เหมือนกันหมดเลยอ่ะ แล้วลบกันมันต้องได้อะไร
ศูนย์
ศูนย์เท่ากับอะไร
ศูนย์
ศูนย์ใช่ไหม ถ้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยถ้าไปเขียนกราฟมันก็เป็นไง มันก็เป็นไง
ไม่อยู่
มันก็เป็นเส้นอะไร
ทับกัน
เส้นกันเส้นเดียวกันอย่างเงี้ยคือขนานกัน พอพอขนานกันเป็นไง มีคำตอบเป็นไง มากมาย ลบกันได้ศูนย์แต่มัน คือลบกันได้ศูนย์เท่ากับศูนย์เนี่ยขนานกันมีคำตอบเยอะแยะแต่ถ้ามันลบกันแล้วแสดงว่ามันเท่ากับศูนย์กับตัวเลขอะแสดงว่ามันไม่ใช่สมการเดียวกัน เห็นไหม
ค่ะ
พอไม่ใช่กันสมการเดียวกันมันก็เป็นไงหาคำตอบไม่ได้ เฉพาะเฉพาะที่ลบกันแล้วเป็นศูนย์อย่างเงี้ย เฉพาะที่ลบกันแล้วเป็นศูนย์เนี่ย มาลบกันแล้วศูนย์เท่ากับตัวเลขเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นเห็นอยู่ถ้ามันเป็นเลขอะไรนะ ลบสิบสองอย่างเงี้ยเป็นไง
ศูนย์ศูนย์เท่ากับศูนย์
ขนานกัน
อืม
เพราะมันคือสมการเดียวกัน
อืม
นี่มันเป็นเลขอะไรเมื่อกี้เนี่ย เป็นเลขอะไร
สี่ สี่สิบ
เออสี่สิบลืมไปแล้วเนี่ยสี่สิบเนี่ย
ใช่แม้ตกภาษาไทยอะ
เห็นไหมอย่างเงี้ยคือ มันไม่ใช่สมการเดียวกัน เขาบอกว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ในในเฉลยเขาบอกว่า ระบบสมการนี้ไม่จริงซึ่งทำให้ไม่มีจุดตัดของระบบสมการก็คือหาคำตอบไม่ได้หาจุดตัดไม่ได้ หาจุดตัดไม่ได้
อื
หาจุดตัดไม่ได้ก็คือหาคำตอบไม่ได้
ม
เห็นไหม ยังอีกสักสามข้อ
มาตาคอเกต